พี่ไผ่เข้ามาแล้ว รอเพื่อนเราแป๊บหนึ่ง พี่ไผ่เปิดไมค์ได้เลย ครูอ้อมสอนต่อเลยนะ เพื่อนเราหลุดออกไปแล้วจะเข้ามาเปล่าครูอ้อมไม่ทราบแต่ว่าสอนต่อเลยเนาะจะได้ไม่ช้านะคะ โอเคเนาะพี่ไผ่ครูอ้อมสอนต่อนะ
ครับ
โอเคมา ทีนี้เขาบอกว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้ 1.2 เราก็อาศัยการบวกมาก่อนนะคะครูอ้อมจะทำให้พี่ไผ่ดูก่อนว่ามันได้ 1.2 ได้ยังไงจากการบวกก่อนเนาะเราก็ตั้ง 0.4 บวกด้วย 0. นะคะ 0.4 บวก 0.4 4 บวก 4 ได้เท่าไหร่ลูก 8 ใส่
ครับ
0จากนั้นบวกอีก 0.4 8 บวก 4 ได้เท่าไหร่ลูก 12 ใช่ไหม
12
ใส่ 2 ทด 1 เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นทศนิยมเราบวกแล้วเราก็ใส่ 0 1 0 0 ได้ เพราะฉะนั้นมันได้
หนึ่ง
1.2 นะคะมันได้ 1.2 เรามาดูว่า เพราะฉะนั้นก็จะสรุปว่า3คูณ0 ต่อไป ถ้าเป็นทศนิยมของตำแหน่ง
โอเคแล้วค่ะ
0 1 0.1 0.1 นะคะก็บวกบวกบวก แต่วิธีการคูณได้เท่ากับ
ไม่เอาน้ำจิ้มใส่ไปนะ
อันนี้เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง
ของทาง
เป็นการบวกตามค่าประจำหลัก ต่อไปเรามาหาผลคูณค่ะ ดูคลิปนิดนึงนะคะ มีชื่อเป็นไผ่ข้างล่าง พี่ปีทำไมเป็นไผ่
ผม <laughs> ผมสงสัยว่าชื่อเดียวกันในห้องเดียวกันได้ไหมครับก็เลยทดลองดู
ได้ ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยใช่หรอ แล้วจะทยอยพลาดนี้ ดูดิ แม่ซื้อมาเท่าไหร่นะ120
อ่ะคล้ายกับโจทย์ข้อเมื่อกี้ของเราอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะการหาผลคูณ
ใส่อย่างนี้เขาต้องเอานี่
ตัวอย่างการหาผลคูณค่ะวิธีทำอันนี้มันเป็นการหา
แม่ก็ต้องซื้อพอละ
เราจะใช้วิธีการตั้งคูณ นะการหาผลคูณของจำนวนเต็มกับทศนิยมหรือเราจะเรียกว่าจำนวนนับกับทศนิยมเนี่ยเราจะ ตั้งคูณ โดยมันก็คูณเหมือนกับ การคูณปกติ นะคะ ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยนะคะ 7คูณ9นะคะ7 7คูณ9ได้เท่าไหร่ลูก7คูณ9ได้เท่าไหร่ลูก
เอามา
7ไปคูณ9ได้เท่าไหร่คะ4 7 9ได้เท่าไหร่เอ่ย
30
เท่าไหร่คะ
กินไก่
เท่าไหร่เอ่ย
ใส่ถุงไปลูก ถุงละอันลูก
7อะไร60
ให้ปลาดู
6 9 9 คูณ 7ได้63
พี่บีเท่าไหร่63ใส่3ทด6ต่อไป9 7ไปคูณ7 7 7เท่าไหร่
แล้วจะย่างอะไรไว้ล่ะหมูย่างมาหน่อยหน่อย
7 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 49
7 7 49
9 7 7 49ทดอีก6ทดอีก6 49ทด6เป็น
55ครับ
55ใส่5ทด5ต่อไปเอา7ไปคูณกับ4 7 4เท่าไหร่
28ครับ
28ทด5
33
33ใส่3ทด3
สาม
ต่อไปเราคูณทศนิยมหมดแล้ว เราคูณทศนิยมหมดแล้วเราต้องใส่อะไรคะ ใส่จุดนะแต่ตอนนี้ครูอ้อมจะยังไม่ใส่
ใส่จุด
ครูอ้อมจะละไว้ก่อนต่อไป เอา7ไปคูณกับใคร2 7คูณ2ได้เท่าไหร่
14ครับ
7คูณ2ได้14ทด3เป็น
17
17นะตอนนี้เราคูณได้เท่านี้นะเราคูณได้เท่านี้นะ ครูอ้อมจะใส่ไว้อย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวครูอ้อมจะเฉลย ว่า โจทย์เขาเฉลยให้เรายังไงนะคะดูซิว่ามันตรงที่เราคิดไว้ไหมเนาะ3ตรงกันใช่ไหม5 3 7เห็นไหมคะคำตอบ จุดทศนิยม ถามพี่ว่า คำตอบเนี้ย ทศนิยมกี่ตำแหน่ง คำตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ดูที่คำตอบ คำตอบของเราทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
3ตำแหน่งครับ
3ตำแหน่ง3ตำแหน่ง ต่อไป ดูนะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เป็นค่าประมาณเราเรียนเรื่องค่าประมาณไปแล้วเนาะ 2.479 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มก็คือ2 7คูณ2ได้14นะคะ นั่นคือ7คูณ 2.479 มีค่าประมาณเท่ากับ14เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ตอบ 17.35 ต่อไป
ของถูกแล้ว
ข้อต่อไป
หมู หมดยังแล้ว
0.3 คูณ 10 0.3 คูณ 10นะคะ 0.3 คูณ 10พิจารณา 0.1 คูณ 10 ได้เท่ากับ 1 0.1 คูณ 10 ก็เท่ากับ 1 0.10 คูณ 1 ก็เท่ากับ 1 0.1 คูณ 10 1 เท่า เอาทั้งสองอันมาบวกกันจึงเท่ากับ 3ดังนั้น 0.3 คูณ 10 จึงเท่ากับ 3นะคะพิจารณา 1.25 ค่ะคูณกับ 10 1 คูณ 10 เท่ากับ 10 0.1 คูณ 10 เท่ากับ 1
เอา
เดี๋ยวครูอ้อมจะบอกนะว่าทำไมมันจึงเป็นแบบนี้ เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะทำไมเขาถึงแจงออกมาแบบนี้ แล้ว 0.01 มันมาจากไหนทำไมในโจทย์มันไม่มีแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงขึ้นมา ที่งงใช่ไหม
มาทีนี้
งงใช่ไหม 0.3 เนี่ย ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายอ่ะมันคือ
ไม่อยากแบบ
0.1 บวกด้วย 0.1 บวกด้วย 0.1 ใช่ปะ
เอามานี่ดิ
เขาก็เอา 0.1 ตัวที่ 1 เนี่ยมาคูณกับ 10 ก่อนได้ 1 0.1 ตัวที่ 2 ก็มาคูณกับ 10 ก็ได้อีก 1 0.1 ตัวที่ 3 มาคูณกับ 10 ก็ได้อีก 1 อันนี้มันบวกอยู่มันก็เลยมีค่าเท่ากับ 3 มันเหมือนสมบัติการแจกแจงการคูณซึ่งครูอ้อมเคยสอนไปแล้วตอนป.4 นะคะสมบัติการแจกแจงการคูณนะ ทีนี้ นะ ก็มาดูต่อไป 1.25 1.25 มันกระจายออกมายังไง 1.25 มันเท่ากับ 1 บวกด้วย 0.2 บวกด้วย 0.05 ซึ่ง 0.21 มันก็คือตัวนี้ค่ะ 1 1 ตัวนี้ มันก็คือ 1 ไม่ต้องไป ต่อไป 2 มันถูกแยกออกมาเป็นอะไร 2 มันถูกแยกออกมาเป็นอะไร 2 มันถูกแยกออกมา2ตัว 2 มันถูกแยกออกมาเป็น 1 0.1 บวกกับ 0.1 มันก็จะได้ 0.2 จริง จริงไหม
จริง
0.1 ตัวนี้ไงมันก็เลยเอาไปคูณกับ 10 ด้วย ทำไมถึงเอาไปคูณกับ 10 ได้ก็มันเป็นสมบัติการแจกแจง มันเป็นสมบัติการแจกแจงนะคะที่ทั้งหมดเนี่ย มันคูณอยู่กับ 10 นะคะเพราะฉะนั้น 0.1 กับ 0.1 ก็ไปคูณกับ 10 คูณได้เท่าไหร่ก็เอามาบวกกันจึงได้เท่ากับ 2 ต่อไป ตัวที่ 3 0.1 มันมาจากไหนตั้ง 5 อันนี่ไงมันมาจากนี้แหละมาจาก 0.05 นี่แหละ 0.05 เนี่ยมันเกิดจากอะไร ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 และตัวที่ 5 นะคะก็คือ 0.01 0.01 0.01 0.01 และ 0.01 รวมกัน 5 ตัวก็ได้เท่ากับ 0.05
เออ
0.01 5 ตัวก็ได้ 0.05 คูณกับ 10 ก็จะได้เท่านี้ พอบวกกัน พอเอาไปบวกกันมันก็จะได้เท่ากับ 0.0 แต่ถามว่าทำไมต้องพูดให้งงขนาดนี้ด้วย เพราะว่า
ใส่ไปเลย
ทำให้ดูว่าอันเนี้ยมันคิดแบบนี้ก็ได้
ใส่ไป
แต่จริงๆแล้วอะ คิดแบบเนี้ยมันยุ่งเนาะมันงงด้วยแล้วมันก็วุ่นวายเดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามันจะมีวิธีการคิดให้มันง่ายกว่านี้มีไหมนะคะอันนี้มันเป็นสมบัติของการคูณด้วย10เด็กๆจะลองเห็นว่า อ่ะ10
น้ำเต็ม
ตัวนี้นะ
หน้าจอเลย
ตัวที่เราคูณได้แล้วเนี่ยนะเป็นสี่เหลี่ยม
เขาบอกนะปู
มันก็ได้ไปเรียนรู้
2 และ 0.5 พอเอามาบวกแล้วมันคืออะไร เอามาบวกแล้วมันคืออะไร
จริง
ดูนะ10บวก2ได้เท่ากับ12บวกกับอีก 0.5 ข้อนี้ได้เท่ากับ 12.5 ดูตัวตั้ง มันสัมพันธ์กับตัวตั้งตัวนี้ยังไง จุดมันเลื่อนมาข้างหลังหนึ่งตำแหน่งเห็นปะ จุดมันเลื่อนมาข้างหลังหนึ่งตำแหน่งในคำตอบจากโจทย์เป็น 1.25 แต่มันกลายเป็น 12.5 เห็นไหม ตัวนี้ก็เหมือนกันโจทย์เป็น 0.3 แต่พอคูณด้วย 10 แล้วเอาจุดหายไปเพราะจุดมันถอยหลังมาหนึ่งตัวเห็นไหม นี่คือความสำคัญของการคูณทศนิยมด้วย 10 นะคะว่าเมื่อคูณไปแล้วเนี่ย จุดทศนิยมมันจะถอยหลังมาหนึ่งตำแหน่งนะคะ ต่อไป เห็นไหมการคูณทศนิยมกับ10จะพบว่าผลคูณที่ได้จุดทศนิยมจะเลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งเลื่อนไปข้างหลังนั่นแหละหนึ่งตำแหน่งจาก 0.3 คูณ 10 คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 3 1.25 คูณ 10 คำตอบที่ได้ก็เป็น 12.5 ถ้าคุณครูยกตัวอย่างโจทย์ให้ว่า ฟังนะ
ไหน
3.48 คูณ 10 คำตอบจะได้เท่าไหร่ ตอบจะได้เท่าไหร่ ฮัลโหล จะได้เท่าไหร่ ถ้ามันคูณด้วย 10 จุดทศนิยมจะเลื่อนไปข้างหลังกี่ครั้ง หนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นคำตอบคือ 324.8 แบบนี้เนาะอ่ะพี่ตีครูอ้อมให้โจทย์พี่ตีหนึ่งข้อ ตีครับ ฮัลโหล พี่ตีครับครูอ้อมให้โจทย์พี่ตีหนึ่งข้อมา
ครับครับ ครับ
สีเขียวนะ ครูอ้อมให้โจทย์ว่า 489.684 คูณ 10 ได้เท่าไหร่
4,896แล้วก็
4,896.84 เยี่ยมมากพี่ไผ่
ครับ
พี่ไผ่ พี่ไผ่เอาสีน้ำตาลนะ
ครับ
พี่ไผ่ พี่ไผ่ได้เท่าไหร่ คูณ10
เท่ากับ 2,060.48ครับ
เก่ง
48
ถามว่า แล้วถ้าครูอ้อมเปลี่ยน ครูอ้อมไม่เอาอันนี้นะ ครูอ้อมเปลี่ยนเป็นคูณด้วย100เนี่ยคูณด้วย10ด้วย100ได้1,000มีวิธีการยังไงอ่ะเนี่ย เมื่อกี้คูณด้วย10จุดทศนิยมถอยหลังไปกี่ตำแหน่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ้อม แป๊บนึงนะเหมือนเสียงลำโพงมันดังเกินไป อ่ะโอเค ไปไกลมาก
ตื่นแล้ว
เดี๋ยวนะครูอ้อมขอหน้าเมื่อกี้หน้าที่อะไร อ่ะ หน้านี้ อ่ะ
เอาไป เดี๋ยว
เมื่อสักครู่คูณด้วย10ทศนิยมถอยหลังไป1ตำแหน่ง
จับไปด้วย
ถ้าคูณด้วย100มันจะเป็นยังไงลองเดา
ถามคนไหนก่อนครับ
ดู เมื่อกี้คูณได้10มันถอยหลัง1ตำแหน่งถ้าคูณได้100
ใช่ถอยไปสอง
จะถอยหลังกี่ตำแหน่ง
โอเคสอง
สอง
2ตำแหน่งถ้างั้นข้อนี้ตอบอะไร
กองก่อนเนี่ย
ข้อนี้ตอบอะไรถ้าคูณด้วย 100ข้อนี้ตอบอะไร
สอง 224.3ครับ
ตอบว่า
22
224.3
224.3ลองดูว่าใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราเดา แต่เราเดาแบบมีหลักการนะ เนี่ยเขาก็เฉลยอย่างเงี้ยเฉลยแบบให้เรางงๆ ก็เป็น 200แต่สรุปสุดท้ายดูคำตอบ
โอ้ไปโอ้ แล้ว
สรุปสุดท้ายดูคำตอบ เห็นไหมเท่ากันเลย คำตอบที่เราได้ คำตอบของเขาเป็นไงคะ เท่ากันไหมถ้าคูณด้วย100จะเลื่อนไปทางขวา2.2ตำแหน่งคือเลื่อนไปข้างหลังอ่ะ2ตำแหน่งทีนี้ครูอ้อมถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่า คูณด้วยพันล่ะ
ตรงห้าง
ถ้าคูณด้วยพันล่ะ จะถอยหลังไปกี่ตำแหน่ง
ถอยไป สามตำแหน่งครับ
3ตำแหน่งข้อนี้ได้อะไร ข้อนี้ตอบว่า
ต้น
1,352นะคะ
ไอ้ลูก
1,352ดูคำตอบ คำตอบแบบของเขาวุ่นวายมากเลยยุ่งยากมากแต่ของเราง่ายนิดเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้ ดู ครูอ้อมจะดูการบ้านของเราวันที่เท่าไหร่นะ20ใช่ปะ มาดูการบ้านของเราวันที่ เขาให้เรา เขียนรูปเนี่ยให้อยู่ในประโยคสัญลักษณ์การบวกการคูณแล้วก็หาคำตอบ ถ้าพี่เขียนให้อยู่ในประโยคสัญลักษณ์การบวกพี่จะเขียนยังไง พี่เห็นเลขอะไรบ้าง 0.4 ใช่ไหม ถ้าพี่จะหา
ครับผม
ค่ะ
คำตอบข้อนี้แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกพี่จะต้องเขียนยังไง พี่เขียนไง0จุดอะไร
เอา0.4ครับไปบวกกับศูนย์จุด
0.4 บวกกับ
0.4
สี่
0.4 เพราะมันมี
สี่
0.4 อยู่กี่ตัว 2 ตัวนี่ไง
จุดสอง
ต่อไปถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณล่ะ
สอง0.4คูณสองครับ
0.4 เพราะมันมีอยู่ 0.4 มันมีอยู่กี่จำนวนล่ะ มีอยู่ 2 จำนวน
มันมีอยู่สองจำนวนครับ
คำตอบเป็นอะไรคะ
คำตอบเป็นแปด
คำตอบเป็นอะไรคะ
0.8
พี่ไผ่0จุดละ
0.8
0.8 แค่นี้เอง ง่ายมากจบปิ๊งนะคะต่อไปดูข้อ2ค่ะ ข้อ2เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกยังไง
0.2
ข้อ2เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกว่า
0.2บวก
0.2 บวก 0.2 บวก
0.2 บวก
0.2 บวก
บวก
0.2 บวก
0
บวก
0.
0.2 ต่อไป มี 0.2 ทั้งหมดกี่ตัว
สี่ครับ
เนอะ
เอ้ยห้า
ฮะ
ก็แสดงว่า 0.2 คูณอะไร
ห้าครับ
คูณ5คูณได้เท่าไหร่ใส่คำตอบเอาเอง ทศนิยม1ตำแหน่งนะอย่าลืมนะ5คูณ2ทศนิยม1ตำแหน่งนะเวลาคูณนะ คำตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะต่อไป ข้อ3เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่าอะไรคะ 0.15 บวก
ใช่ไหมไม่
บวก
เจ็ด
0.15 บวก 0.15 มี 0.15 กี่ตัว
สามครับ
เพราะฉะนั้นก็คูณ3คูณได้เท่าไหร่เด็กๆดูนะ เวลาคูณทศนิยมกับจำนวนเต็มให้ดูว่า ตัวตั้งทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวตั้งมีทศนิยม1ตำแหน่งตัวคูณไม่มีทศนิยมแสดงว่าคำตอบจะเป็นทศนิยม
ว่า
1ตำแหน่ง
อะไร
นะ ข้อนี้ คำตอบเป็น
แล้วเจ๊ได้ยินปะ
ทศนิยม 1ตำแหน่ง นะคะเวลาตอบนะ ตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งข้อ3ข้อ3นะคะข้อ3ข้อ3ดูตัวตั้งเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวคูณไม่มีทศนิยมเพราะฉะนั้นเราจะตอบเป็น ทศนิยม
ทำด้วยอ่ะ
2 ตำแหน่ง นะคะข้อ3นะตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะ ต่อไป เขียนในรูปการคูณได้ไหมอย่างเงี้ย เขียนได้ไหมคะเขียนในรูปการคูณได้ไหม ฮัลโหล
ยังมี
พี่ไผ่ถ้าคุณครูให้ประโยคสัญลักษณ์การบวกมาแบบนี้พี่ไผ่เขียนเป็นการคูณได้ไหมคะ
เห็นได้ ได้ครับ
ได้ข้อนี้เขียนยังไง ข้อนี้ทำให้อยู่ในรูปการคูณว่ายังไงคะตัวเลขที่เราเห็นคืออะไรคะ
ศูนย์จุด 0.1
0.1 มีกี่จำนวน
4ครับ
มี4จำนวนก็ 0.1 คูณ 4 ตัวเลขที่เราเห็นคืออะไร 0.6 มีกี่จำนวน มี2จำนวนแสดงว่า
สอง
0.6 คูณ 2 นี่คือการเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคการคูณ
สองครับ
ต่อไปทำได้แน่ถึงข้อ5ต่อไป เขียนการคูณในรูปของการบวก
ให้เขียนอยู่ในรูปเหรอครับ
เขียนการคูณในรูปของการบวกแล้วหาคำตอบเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ตัวเลขที่เห็นคืออะไรคะดูตัวอย่างข้างบนก่อนเลข4คือจำนวน 0.8 ก็คือมี 0.8 อยู่4ตัวเพราะฉะนั้นถ้า5คูณ 1.23 แสดงว่าจะต้องมี 1.23 บวกกันอยู่กี่ตัว
ห้าครับ
5ตัว นักเรียนอย่าเขียนให้มันล้นอย่างกูนะ บวกกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนก็เอามาใส่ทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับผม
เหมือนง่ายเนาะการบ้านสัปดาห์นี้ทำไมง่ายจัง อันนี้ก็เหมือนกันแก้หน่อยนึง แก้หน่อยนึงนะมันไม่ตรงกันนะเอายึดตัวบนเป็นหลักนะ ตรงนี้แก้เป็น 4นะจ๊ะ
ครับ
ยึดโจทย์ตัวนี้เป็นหลัก <coughs> นะทำเองได้นะครูอ้อมไม่อธิบายแล้วนะ
ครับ
ง่ายมากเลยอ่ะเนี่ยอันเนี้ยนะ สุดท้ายอันนี้หาคำตอบ นักเรียนจะใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบมาดูกัน นะคะมาดูกันจะสอนนักเรียนตั้งคูณง่ายๆ5คูณด้วย 0.9 0.9 ตั้ง เวลาคูณ เราไม่สนใจหรอกว่า มันจะเป็นทศนิยมเท่าไหร่ นะคะ เราเจอเลขอะไรอ่ะเราเจอเลข 0.9 กับ 5 ใช่ไหม ใช่ไหม5คูณ 9ได้เท่าไหร่
ครับ
5 9
ห้าคูณเก้าได้45
45ใส่5ทด4 5 0ได้0ทด 4ก็คือ
ศูนย์ บวกหนึ่ง
4
4.5ป่ะครับหรือว่า45ไปเลย
ตัวตั้งมีทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวคูณไม่มีทศนิยมนะตัวตั้ง ตัวคูณ ตัวตั้งมี1ตำแหน่งตัวคูณไม่มีเอาจำนวนทศนิยมของตัวตั้งมารวมกับตัวคูณได้เท่ากับ1แสดงว่า คำตอบจะมีทศนิยม1ตำแหน่งเราก็นับจากข้างหลังมา1แล้วใส่จุด
เนี่ย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต่างกับการที่เราจะคูณจำนวนเดียว
ใครอะ
ศูนย์ไม่มีค่าข้างหน้าไม่ใส่ ครูจะเขียนเองเลย59ได้เท่าไหร่59ได้45 กลับไปดู
สี่สิบห้าครับ
ตัวตั้งกับตัวคูณมีทศนิยม อย่างไร เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ1ตำแหน่งก็ใส่จุดไปให้เป็น1ตำแหน่งก็ตอบ 4.5 อยากรู้ว่าเราคูณถูกไหมเวลาตั้งคูณนักเรียนก็ไปจิ้มเครื่องคิดเลขตรวจสอบ แต่อย่าคิดเครื่องคิดเลขก่อนนะไม่ได้นะต้องตั้งคูณก่อนแล้วตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขโอเคเปล่า
ครับ
อ่ะต่อไป ครูอ้อมทำข้อที่2ให้ดู นะคะ ทำข้อที่2ให้ดู4คูณ152 152ครูจะไม่ใส่ทศนิยมครูใส่เป็นอย่างนี้เลย152คูณด้วย4 4 2 8 4 5 4 5
สี่ห้าครับสี่ห้า20ครับ
ยี่
ใส่0ทด2
สองครับ
4 1
สี่ครับ
ทด2
หก
หกครับ
6กลับไปดูคำตอบมันจะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งกี่ตำแหน่งทศนิยมกี่ตำแหน่งไปดูตัวตั้งตัวตั้งมี0ตำแหน่ง ตัวคูณมี2ตำแหน่งเอามาบวกกันได้เท่ากับ2แสดงว่าคำตอบจะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนับ 1นับ 2ใส่จุด
สองตำแหน่งครับ
เออ
ตอบ 6.08 เดี๋ยวครูอ้อมจะจิ้มเครื่องคิดเลขให้ดูนะ อ่ะ4คูณ 1.52 เห็นไหม เห็นไหม
เพื่อ
เอาให้มองเห็นเปล่าอ่ะ
ไปประมาณ ไป 150
มองเห็นป่ะ 4คูณ
ไม่เคย
1.52 มันตีลังกา4คูณ 1.52 ใช่ไหมอ่ะจิ้มเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมตอบอะไร
ครับ
ตอบอะไร
หกจุด
0.68 เห็นไหมเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเห็นไหม เนี่ยเราคำนวณแบบนี้เสร็จแล้วเราตั้งคูณก่อนแล้วเราก็ไปใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบโอเคไหมคะ
ครับ
ไม่ยากจบและการบ้านแค่นี้4 วัน
ครับ
ไม่ยากเนาะ คิดว่าทำได้ไหม คิดว่าทำได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ยากเนาะเที่ยงครึ่งแล้วแหละครูอ้อมจะจบแล้วนะเดี๋ยวเด็กๆหิวข้าวแต่นะคะสัปดาห์หน้าเรายังมีการบ้านอีก1
ได้
สัปดาห์ อีก4 วันนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเราไม่มีตารางเรียนนะคะแต่พี่ๆถ้าทำการบ้านไม่ได้พี่ๆไลน์มาหาคุณครูนัดกันว่าจะให้คุณครูสอนการบ้านเพิ่มให้ในส่วนของสัปดาห์นี้ที่เรายังทำไม่เสร็จพี่ๆก็นัดกันแล้วพี่ๆก็บอกคุณครูคุณครูจะเปิดห้องให้แบบเนี้ยเพื่อสอนพิเศษให้เพิ่ม โอเคไหมลูกในส่วนของการบ้านที่หนูทำไม่ได้ข้อไหนที่หนูสงสัย
ครับ
โอเคไหมคะ เนาะ
ครับ
แต่หนูอย่า ค้างงานเอาไว้แล้วไปรอทำวันจันทร์อีกจันทร์หนึ่งที่เราจะส่งการบ้านนะมันจะไม่ไหวนะเพราะว่ามันเยอะการบ้านสัปดาห์นี้2 สัปดาห์ โอเคนะคะนะ
ครับ
อยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลตัวเองใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะโดยเฉพาะบ้านที่เป็นร้านค้านะคะดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆค่ะอย่าลืมต้นฟ้าทลายโจรกับกระชายขาวที่ได้รับจากโรงเรียนไปนะคะปลูกแล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูบ้างนะ
ครับ
จ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ